สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามา ตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ดูคำเตือนกันครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ จากสูตรเลขเรียงมหัศจรรย์นะครับ ก็เรามาดูสูตร ล่างนะครับ สูตรล่าง ของเรานะครับ แม่สูตรของเรานะครับ แม่สูตรของเรา งวดที่แล้วก็เลขออก งวดที่แล้วออกอะไรออก 7 5 7 5 6 3นะครับ ล่าง 3 2เรามาดูตัวที่ เลขเข้านะครับตัวที่ชนนะครับ รู้สึกจะชนที่3นะครับเพราะเด่นแล้วเข้า3นะครับ เด่นเข้า3นะครับ ชนที่3เลข มาที่ หลัก10นะครับมา3มาหลัก10นะครับ เดี๋ยวเรามาตามสูตรกันต่อเลยครับสูตร นะครับร้อยตั้งนะครับร้อยตั้ง ร้อยตั้ง105เอา5ตั้งนะครับ เป็นงวดที่ นะครับ ร้อยตั้งก็5 6 7 8 9 0 1นะครับ ส่วนสูตรที่2ก็อมตะ อมตะ อมตะนี่อมตะนะครับ14บวก5เป็น9เป็น9นะครับ9 0 1 2 3 4 5นะครับ สูตรที่30บน10บนบวก7 10บนบวก7นะครับ13นะครับ ก็ได้3 4 5 6 7 8ตัวที่ บวกด้วย2นะครับ ตัวที่7บวกด้วย2 8บวก2ก็เป็น0นะครับ เด่นบน สูตรนี้เป็นเด่นบนมาเทียบชนนะครับ มาดู สูตรบนเนี่ยเราจากเด่นบนของเรามานะครับ3 8 2 4 7 3 8 2 4 7นะครับ3 8 2 4 7แล้วเรามาหาตัว ชนเด่นกันนะครับ สีสูตรนะครับ5 1 2 3 5มี3สูตร ต้องหาชนที่4สูตรนะครับเดี๋ยวจดไว้ก่อน หา3สูตร6 1 2 6 2สูตร7 1 2 3 7ก็3สูตร8 1 2 3 8 3สูตร9 1 2 9 2สูตรไม่เอา0 1 2 3 0 3สูตร1 1 2 1ก็2สูตร2 1 2 2สูตร3 1 2 3 3 3สูตร4 1 2 3 4ก็4 3สูตร5 3สูตร ตกลงไม่มีตัวชน4สูตรเลยนะครับมีอยู่3สูตรนะครับมี5 7 8 0 3 4โอ้ วันนี้ชนเยอะนะครับ ชนอยู่6ตัวนะครับ5 7 8 3 0 3 4นะครับชน6ตัวนะครับ วันนี้ชนเยอะนะครับ พอได้เด่นเรามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลงตามสูตรของเรานะครับ ลงในสูตรเลย สูตร เลข เรียง จันทร์งวดวันที่ 1/4/68 เป็นสูตรล่างนะครับ โอเคนะครับ เด่นล่างเราได้ 5 7 8 0 3 4 4นะครับ 10หน่วยนะครับ เป็นสูตร ล่างที่เป็นสีเขียวนะครับ โอเคนะครับ เราได้ตัวเด่นเรามานะครับตัวเด่นเรา ได้ตัวเด่นมาแล้ว เดี๋ยวเรามาจับคู่ให้เลยแล้วกันนะครับ จับคู่เลย จับคู่ นะครับ ก็จะได้ 5 7 5 8 5 0 5 3 5 4นะครับ 5 4แล้วก็มา 7 8 7 0 73 74แล้วก็มาหลัก8 80นะครับ1 80 83 84นะครับแล้วก็มาหลัก0 03 04แล้วก็มา34นะครับ แล้วก็มาเริ่มที่8ใหม่นะครับ8ในไม่มีเลยนี่81 82 86 89ก็ยังมี81นะครับ82 86 89นะครับ ถูกแล้ว แล้วก็71 72 76 79นะครับ แล้วก็มี8 1 8 2 8 6 8 9แล้วก็มี01 02 06 09แล้วก็มี31 32 36 39แล้วก็หลัก4 41 42 46 49โอ้ แต่ครบแล้วครับ ชุดเต็มของเรานะครับชุดเต็มของเรา กี่ชุด แถวละ10 30 39ชุดนะครับชุดเต็มนะครับ ชุดเต็ม ก็จะได้39ชุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าสูตรของเราก็ มีเข้ามีหลุดนะครับ งวดที่แล้วมาดูงวดที่แล้วกันก่อน งวดที่แล้วนะครับสูตรของเรานะครับ ก็ได้มาเหมือนกันนะครับ สังเกตว่า ตัวชนสี่สูตรไม่มานะครับมาตัวรองนะครับที่3นะครับ จับคู่กันแล้ว จับคู่ ก็จะมีตัวนี้นะครับ จับคู่เสร็จ ก็ตัดด้วยแต้มนะครับตัดด้วยแต้ม ตัดด้วยแต้มก็ยังมานะครับแต้ม5นะครับ ส่วนพอมาสรุป ปักหลักนะครับ พอเลขปักหลักเราไม่เข้านะครับ ก็ เป็นว่า สรุปให้ผิดนะครับสรุปให้ผิดนะครับ แต่จริงๆตัวเลขเรา มันก็เดินให้เราดีนะครับ ก็ถือว่ามันมาในสูตร นะครับแต่ เราจะหาวิธีไหนที่จะดึงตัวที่มัน เข้าลงมาสรุปให้นะครับ สูตรของเราก็เดินถือว่า เดินเข้ามาในแนวทางของเราอยู่นะครับ ครับ ก็ วันนี้เราก็จะมา จับกลุ่มให้ประมาณนี้ก่อนชุดเต็มก่อนนะครับ เดี๋ยว ชุดแต้ม ชุดปักหลักแล้วก็ชุดสรุป เดี๋ยวเราค่อยหาแนวทางใหม่นะครับแนวทางใหม่ที่มัน สามารถจะดึงชุดเต็มมาให้ เน้นๆได้นะครับ ก็ ติดตามกันต่อไปนะครับ ก็ ติดตามไว้นะครับทุกท่านจะได้ชม คลิปกันต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับชุดเต็มครับขอบคุณและสวัสดีครับ